จิตของคนตามธรรมชาตินั้นไม่มีความดีใจหรือเสียใจใดๆทั้งนั้น ที่เรามีความดีใจหรือเสียใจนั้น ตัวนั้นไม่ใช่จิต แต่เป็นตัวอารมณ์ เป็นตัวอารมณ์ที่จรเข้ามาหลอกลวง จิตก็หลงไปตามอารมณ์โดยไม่รู้ตัว แล้วก็เป็นสุขเป็นทุกข์เป็นไปตามอารมณ์ที่ปรากฏจรมานั้นๆ เพราะยังไม่ได้ฝึก ยังไม่ฉลาด แล้วเราก็นึกว่าจิตเราเป็นทุกข์นึกว่าจิตเราสบาย ความจริงมันหลงไปในอารมณ์ ทั้งสุขและสบายก็เท่านั้น นี่แหละเวลาที่เรามาฝึกจิตผู้รู้ ให้รู้อารมณ์ตามความเป็นจริง เราจะแยกจิตออกมาเป็นผู้ดูผู้รู้ตามธรรมชาติเดิมตามความเป็นจริงได้ นี่แหละเราจึงจะอิสระจากทุกข์ได้มากขึ้น ดังนั้นต้องฝึกจิตนะ ไม่มีใครมาฝึกจิตกับเราได้ ไม่มีใครมาฝึกแทนเราได้ ต่อให้จะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มีเทพเทวดา ท่านก็มาได้แค่เตือนหรือบอกให้เรา บอกนำนำทางแก่เรา ท่านก็มาเตือนให้เราเจริญสติ ท่านก็มาเตือนให้เราฝึก ท่านทำได้แค่นี้ แต่ท่านทำให้เราไม่ได้ ท่านประทานสติให้กับเราไม่ได้ เราจะต้องฝึกเอง ไม่เช่นนั้นเราจะกลายเป็นผู้ร้องขอ ขอประทานสติ ขอประทานปัญญา ถ้าทำได้พระพุทธเจ้าทำไปให้กับเราตั้งแต่ครั้งที่พระองค์ยังทรงพระชนอยู่แล้ว ดังนั้นต้องฝึกเอง
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ